สวัสดีค่ะ หมอแว่นตากำแพงแสนนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดตัดแว่นสายตากรอบแว่นพร้อมเลนส์เริ่มต้นที่
ตอน
300 บาท
และยังมีบริการตรวจวัดสายตาฟรี
โดยผู้เชี่ยวชาญกว่า 20 ปี
ตรวจเช็คสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ของถูกคุณภาพดี ต้องที่หมอแว่นตากำแพงแสนเท่านั้นนะคะ
พิกัดร้านอยู่ตลาดกำแพงแสนตรงข้ามธนาคารกรุงเทพ
ฝั่ง ร้านเปิดทำการทุกวัน ถ้าใครสนใจเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ